ใช่ไหมล่ะ
อืม สุดยอดครับ
สุดยอดไหมลูกพี่
ครับ สุดยอดจริงๆ ไม่มีพลาดครับ
ลูกพี่ วัดกับตี้
เออ เต้จุฬาครับเป็นไงครับลูกแล้วอ่ะ เป็นไงครับเอ้ย แพ้ราคาใจอ่ะ
ไม่พบเต็มไหมพี่เหงา นี่
นี่ฮะ คู่หน้าจุฬา นกเขาจุฬาครับตัวเตะเต้จุฬาครับ เขาเรียกว่าพูดเอาใจ เป็นไง เต้จุฬาครับทำไงครับ โอ้แบบนี้ก็จบสิครับเกม